สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับ
วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาของจำนวนเชิงซ้อนกันนะครับจำนวนเชิงซ้อนนะครับก็เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ จำนวนเชิงซ้อน นะครับจำนวนเชิงซ้อนก็นักเรียนอาจจะคุ้นเคยนะครับจากนิยามนะครับก็คือ จำนวนเชิงซ้อนแล้วก็เขียนเป็น C นะครับ เขียนในรูปของ A บวก บี ไอ นะครับโดยที่ A กับ B นั้นนะครับเป็นจำนวนจริง นะ ก็คือเรามีพจน์ของ a บวก b a บวก bi ก็คือเรา เขียนมันเลยนะครับว่าจำนวนเชิงซ้อนต้องเขียนในรูปของ a บวก bi นะครับโดยที่สิ่งที่ เราทำพีชคณิตบนจำนวนเชิงซ้อนได้นะครับก็คือมีการบวก นะครับแล้วก็มีการคูณ นะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะพูดถึงการบวกและการคูณนะครับเราก็ต้องบอกด้วยว่าจำนวนเชิงซ้อนสองตัวมันเท่ากัน เมื่อไหร่นะครับก็คือ หนึ่งมันจะเท่ากันนะครับ a บวก bi เท่ากับ c บวก di นะครับก็ต่อเมื่อ นะครับก็คือ a เท่ากับ c นะครับแล้วก็ b เท่ากับ d นะครับซึ่งนักเรียนก็น่าจะ เคยทราบมาแล้วนะครับว่า a ก็คือเรียกว่าส่วนจริงนะครับ b ก็คือเรียกว่าส่วนจินตภาพนะครับก็คือส่วนจริงต้องเท่ากันส่วนจินตภาพต้องเท่ากัน นะครับแล้วก็มี ตัวดำเนินการการบวกนะครับก็คือเอา a บวก bi นะครับบวกกับ c บวก di นะครับก็คือเอาส่วนจริงมาบวกกับส่วนจริงนะครับก็คือ a บวก c นะครับแล้วก็ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพนะครับก็คือ b บวก d แล้วก็ i นะครับก็จัด มาอยู่ในรูปนี้นะครับแต่ตัวที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ เป็นตัวที่ ทำให้จำนวนเชิงซ้อนนั้นพิเศษนะครับก็คือมันมีการคูณนะครับก็คือเราสามารถเอา a บวก bi นะครับคูณกับ c บวก di ได้นะครับทีนี้การคูณของจำนวนเชิงซ้อนนะครับก็ ก็เหมือนทำพีชคณิตก็คือเราสามารถใช้ หลักการของ การแจกแจงนะครับ distributive law นะครับกฎของการแจกแจงนะครับก็คือ เราเอา a บวก bi นะครับคูณเข้าไปใน c แล้วก็บวกกับเอา a บวก bi แล้วก็คูณเข้าไปใน di นะครับเสร็จแล้วก็ ก็แจกแจงเข้าไปอีกก็กลายเป็น ac บวกกับ bci นะครับแล้วก็บวกกับ วงเล็บหลังก็จะกลายเป็น adi นะครับแล้วก็บวกกับ bdi กำลังสอง นะครับสิ่งที่ เรากำหนดให้นะครับก็คือเรากำหนดให้ i กำลังสองนั้นเป็นลบหนึ่ง เพราะว่าเราต้องการจำนวนซึ่งเป็น คำตอบของสมการ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสมการ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งไม่มีผลเฉลยเป็นจำนวนจริงเพราะจำนวนที่จะ จำนวน x ที่จะสอดของ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งต้องไม่ใช่จำนวนจริงนะครับก็เป็นจำนวนที่เราต้องขยายจำนวนจริงขึ้นไปนะครับแล้วก็ ขยายเข้าไปแล้วก็ให้จำนวนเนี้ยที่เป็น ผลเฉลยของ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งเรียกว่า i เพราะฉะนั้น i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราก็สามารถรวมเทอมได้นะครับก็คือมี ac พอ i กำลังสองเป็นลบหนึ่งก็ตัวนี้กลายเป็นลบ bd นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะกลายเป็นส่วนจริงก็จะกลายเป็น ac ลบ bd นะครับแล้วก็บวกกับนะครับไอ้ตัวนี้มี i มอง i เป็นตัวร่วมนะครับดึงออกมาก็กลายเป็น bc แล้วก็ บวกกับ ad นั่นเอง นะครับ i เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น ตัว นิยามการคูณของจำนวนเชิงซ้อนนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ จำนวนเชิงซ้อนนั้นมีสมบัติที่พิเศษมากๆนะครับ อันนี้คือการบวกกับการคูณของจำนวนเชิงซ้อนนะครับอันนี้การเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อนนะ ซึ่งในการในทางคณิตศาสตร์นะครับถ้าเกิดเรา จะสร้างจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะครับเราก็ จะสร้างมันมาจากแทนที่จะมองเป็น a บวก bi นะครับเรามองมันเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนนะครับ ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียนก็คืออยู่ในเนื้อหาม สี่ นะครับก็คือเรามองเป็น คู่อันดับไปนะครับแทนที่เราจะ ดูตัว a บวก bi ซึ่งเป็น สัญลักษณ์ที่เรากำหนดมานะครับเราก็สามารถที่จะ ฝังนะครับ ฝังมันให้อยู่ในฟอร์มของ คู่อันดับได้นะครับซึ่งก็คือคู่อันดับ เอ บี นะครับ R cross R ก็คือคู่อันดับ เอ บี แล้วก็ เอ บี อยู่ใน R ซึ่งการนิยามนี้ก็คือจะได้ไม่ต้องไปบอกว่า จำนวนเชิงซ้อนก็คือตัวที่อยู่ในรูป A บวก bi อาจจะงงว่าเอ๊ะ i มันอยู่ดีๆ i โผล่มาจากไหนนะครับทั้งที่ A กับ B เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่เรารู้จักนะครับแต่ตัว i เนี่ยมันโผล่มาเพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างจริงๆนะครับเราก็อาจจะสร้างโดยการให้มันเป็นคู่อันดับไปนะครับแล้วก็ i นะครับมันก็จะแทนด้วย ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับ A ก็คือส่วนจริง B ก็คือส่วนจินตภาพเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราก็สามารถนิยาม เอาคู่อันดับมาบวกคู่อันดับได้นะครับก็คือเอา บวกกันแบบเอา coordinate มา ที่สมในกันมาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเชิงซ้อนมันก็เลยสามารถมองมันเป็น อาร์ สอง นะครับซึ่ง อาร์ สอง ก็สามารถมองเป็น เซตที่ประกอบด้วยเวกเตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเชิงซ้อนก็เหมือน เหมือนเวกเตอร์ในแง่หนึ่งนะครับก็คือมองเป็นจุดในระนาบ อาร์ สอง ก็คือเอาเวกเตอร์มาบวกกันได้ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเราสามารถเอาเวกเตอร์นะครับมาคูณกันได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่ต่างจากเวกเตอร์ใน อาร์ สอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคู่อันดับแบบนี้นะครับแล้วก็เอานิยามคู่อันดับ เอ บี เอามาคูณกับคู่อันดับ ซี ดี ได้นะครับซึ่ง คูณกันก็อันนี้ส่วนจริงก็กลาย coordinate แรกก็กลายเป็น เอ ซี ลบ บี ดี นะครับ coordinate ที่สองก็จะกลายเป็น บี ซี แล้วก็บวกกับ เอ ดี ไป นะครับอันนี้ก็คือนิยามการคูณของ สมาชิกใน อาร์ สอง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับจำนวนเชิงซ้อน C ที่เรา มีมานะครับในแง่ของเซตนะครับมันก็อาจจะบอกว่ามันก็คือมันเหมือนกับ อาร์ สอง นะครับแต่ว่ามันมีโครงสร้างทางพีชคณิตเพิ่มจาก อาร์ สอง ปกติ อาร์ สอง ที่เรามองสมาชิกข้างในมันเป็นเวกเตอร์นะครับ มันเซตของเวกเตอร์ นะครับเป็นเซตของเวกเตอร์นะครับแต่ว่า เซตของเวกเตอร์เนี่ยที่เราเอาเวกเตอร์มาบวกกัน นะเอาเวกเตอร์มาบวกกันได้นะแล้วก็เอาสเกลาร์มาคูณกับเวกเตอร์ได้ นะครับในขณะที่จำนวนเชิงซ้อนนะครับปรากฏว่าโครงสร้างมันมันมีมากกว่า อาร์ สอง นะครับก็คือมันสามารถเอา จำนวนเชิงซ้อนส่วนใหญ่เราก็จะเรียก แซด หนึ่ง แซด สอง นะครับเอา แซด หนึ่ง มาบวกกับ แซด สอง ได้และยิ่งไปกว่านั้นเราเอา แซด หนึ่ง มาคูณ แซด สอง ได้ด้วย นะครับในในขณะที่เวกเตอร์นะครับเราบวกกันได้เอาสเกลาร์คูณก็ได้นะแล้วอาจจะ dot ได้ นะครับ dot ได้แต่ว่าเวลา dot กันมันเป็นจำนวนจริง นะครับในขณะที่จำนวนเชิงซ้อนนะครับคูณกันก็เป็นจำนวนเชิงซ้อน นะครับ ก็แน่นอนก็คือเราสามารถเอาจำนวนจริงมาคูณกับจำนวนเชิงซ้อนได้นะครับเพราะว่า สูตรจริงๆแล้วสูตรมันก็ล้อกับจำนวนเชิงซ้อนคูณจำนวนเชิงซ้อนด้วยนะครับถ้าเรามองจำนวนจริงเป็นสับเซตของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีตัวดำเนินการในเวกเตอร์ตัวดำเนินการเชิงซ้อนก็มีเหมือนกันแล้วก็มี ตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็คือการคูณของจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจำนวนเชิงซ้อนนั้นก็จะมีโครงสร้างทางพีชคณิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ สมบัติของจำนวนเชิงซ้อนนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับสมบัติพื้นฐานเลยนะครับก็คือ หนึ่งมันต้องมีสมบัติที่ เวกเตอร์มีนะครับแน่นอนนะครับ สมบัติที่เวกเตอร์มีก็อย่างเช่นเวกเตอร์มีสมบัติของ สามเหลี่ยมกฎสมการของสามเหลี่ยมนะครับเวกเตอร์สองเวกเตอร์มาบวกกัน นะครับขนาดของเวกเตอร์ u นะครับบวกกับเวกเตอร์ v ก็จะน้อยกว่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u บวกขนาดขนาดของเวกเตอร์ v จำนวนเชิงซ้อนก็เหมือนกันนะครับพอเราพูดถึงขนาดจำนวนเชิงซ้อนนะครับก็ ใส่ขนาดให้จำนวนเชิงซ้อนได้ ถ้าจำนวนเชิงซ้อนอยู่รูป a บวก bi นะครับซึ่งก็มองมันเหมือนคู่อันดับ ab นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนิยามขนาดของจำนวนเชิงซ้อนก็คือขนาดของเวกเตอร์ ab นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ แล้วก็อะไรอะไรที่เวกเตอร์มีจำนวนเชิงซ้อนก็มีนะครับสมบัติที่เวกเตอร์มีจำนวนเชิงซ้อนก็จะมีนะครับ แต่ว่าสมบัติที่เพิ่มเติมออกมานะครับที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดเราเอาขนาดใส่เข้าไปใน แซด หนึ่ง คูณกับ แซด สอง นะครับมันจะเท่ากับขนาดของ แซด หนึ่ง คูณกับขนาดของ แซด สอง นะครับก็คือขนาดของผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเท่ากับ ขนาด ขนาดของผลคูณเท่ากับผลคูณของขนาดนะครับถ้าเราท่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตร เพิ่มเติม ที่ มีออกมานะครับมีได้มาสำหรับจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองนะครับ มันสิ่งที่ ทำให้จำนวนเชิงซ้อนนั้นนะครับมีสมบัติที่น่าสนใจ มากกว่า เวกเตอร์นะครับก็คือตัวผลคูณนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้กับจำนวนเชิงซ้อนอีกนะครับก็คือถ้าเรามี z เท่ากับ a บวก bi นะครับเรามีสิ่งที่เรียกว่า conjugate ของ z นะครับก็คือ a ลบ bi นะครับทีนี้ conjugate ของ z เนี่ย ทำไมมันถึงมีประโยชน์นะครับเพราะว่า เนื่องจากจำนวนเชิงซ้อนมาคูณกันได้นะครับถ้าเราเอา z มาคูณกับ z conjugate ของ z นะครับที่เรียกว่า z bar นะครับมันก็คือ a บวก bi นะครับคูณกับ a ลบ bi นะครับอย่าลืมว่าพีชคณิตของจำนวนเชิงซ้อนก็เหมือนกับพีชคณิตของ จำนวนทั่วๆไปนะครับมีบวกลบคูณหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหารเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับก็ คูณออกมาก็ เนื่องจากพีชคณิตเหมือนกับจำนวนทั่วๆไปก็หน้าลบหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับแต่ว่า b i ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ b กำลังสอง i กำลังสองแต่ i กำลังสองคือลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ลบเจอลบเป็นบวกก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือขนาดของ z กำลังสอง นะครับ เพราะว่าขนาดของ z นะครับก็คือเหมือนกับ ความยาวของเวกเตอร์นั่นเองนะครับก็คือ square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสูตรที่ สำคัญอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือขนาดของ z กำลังสองเท่ากับ z คูณกับ z bar นั่นเอง นะครับหรือ conjugate ของ z นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวต่อมานะครับสมบัติที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับก็คือถ้า z เท่ากับ a บวก bi นะครับสิ่งที่เรา ต้องการก็คือ เราดูว่าเนื่องจากเรามีการคูณนะครับ inverse การบวกมีแน่นอนนะครับเพราะการบวกนั้นค่อนข้างธรรมชาตินะครับสลับที่ได้ด้วยนะครับเพราะเป็นการบวกเทอม coordinate ที่สมในกันมาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้นเช่นลบ z นะครับเราก็จะมีลบ a ลบ bi นะครับ ทีนี้เราจะมาดู z inverse หรือว่าเศษหนึ่งส่วน z นะครับเศษหนึ่งส่วน z นะครับโดยนิยามแล้วนะครับ เศษหนึ่งส่วน z ก็คือ z คูณหนึ่งส่วน z และได้หนึ่งนะครับหนึ่งในที่นี้นะครับก็คือเอกลักษณ์การคูณนะครับของจำนวนเชิงซ้อนก็คือหนึ่งเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อนก็คือศูนย์นะครับเราต้องการหาสูตรของ z inverse หรือหนึ่งส่วน z นะครับเราก็เขียน z เท่ากับ a บวก bi นะครับสมมติว่าหนึ่งส่วน z เราเขียนให้รูปของ x บวก yi แล้วกันนะครับงั้นเราก็ต้องการหาก็คือเราต้องการหาว่า x กับ y เป็นอะไรที่ทำให้ a บวก bi นะครับคูณกับ x บวก yi นะครับแล้วได้หนึ่ง นะครับซึ่งเราทำการคูณของจำนวนเชิงซ้อนนะครับจริงๆแล้วนักเรียนไม่ต้องจำก็ได้นะครับว่าว่าจำนวนเชิงซ้อน คูณกันได้อะไรก็คือนักเรียนก็ทำแบบที่เราคำนวณนะครับก็คือคำนวณใช้ กฎการแจกแจงนะครับก็เป็น ax นะครับบวกกับ bxi นะครับแล้วก็ บวกกับ ayi นะครับแล้วก็บวกกับ byi กำลังสองนะครับ ซึ่งรวมส่วนจริงเข้าด้วยกันก็กลายเป็น ax นะครับ บวกกับ นะครับตัวนี้ byi กำลังสองก็ได้ลบ by นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น ลบ by นะครับก็กลายเป็น ax ลบ by นะครับแล้วก็บวกกับ i นะครับมีตัวร่วมนะครับแล้วก็เอาเป็น bx บวกกับ ay นะครับ ก็เท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ การเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อนนะครับก็คือส่วนจริงเท่ากับส่วนจริง ส่วนจินตภาพเท่ากับส่วนจินตภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มี ax ลบ by นะครับเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับก็คือส่วนจริงเท่ากับหนึ่งนะครับขออภัย นะครับเท่ากับหนึ่งนะครับส่วนจริงทางฝั่งขวาก็คือหนึ่ง ส่วนจริงทางฝั่งขวาคือหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนจินตภาพคือศูนย์นะครับก็คือ bx บวก ay เท่ากับศูนย์นะครับก็เหมือนกับการแก้ระบบสมการสองสมการนะครับก็คือเราต้องการหา x กับ y นะก็ จะหา x กับ y นะครับก็ทำโดยการเอาอันนี้สมการที่หนึ่งนะครับอันนี้สมการที่สองสมการที่หนึ่งก็เอา a คูณตลอดก็จะกลายเป็น a กำลัง สอง x ลบ aby นะครับเท่ากับหนึ่ง สมการที่สองเอา b คูณตลอดก็กลายเป็น b กำลัง สอง x บวกกับ aby นะครับเท่ากับหนึ่งนะครับที่เราต้องเอา b คูณตลอดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเทอมที่ ถ้าเราเอาสองสมการมาบวกกันนะครับมันตัดทอนกันได้นะครับ อันนี้ผมคูณด้วย a คูณตลอดนะครับขวามือตัวนี้ต้องเป็น a ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาสองสมการมาบวกกัน สิ่งที่เราได้ก็กลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ x นะดึงตัวร่วมออกมาก็จะกลายเป็น เอาบวกกัน สมการนี้เป็นศูนย์นะครับขวามือ นะครับไม่ใช่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นศูนย์ ก็ขวามือก็จะกลายเป็น a นะครับทีนี้เราก็ต้อง ทำให้ได้ว่าเราจะพยายามหา x ถูกไหมครับเราก็ต้องแน่ใจว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองไม่เป็นศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองไม่เป็นศูนย์เราก็ทำได้แต่เมื่อไหร่เมื่อ a กำลังสองบวก b กำลังสองไม่เป็นศูนย์ก็คือเมื่อคู่เมื่อนะครับมีตัวใดตัวหนึ่งไม่เป็นศูนย์การที่มีตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่เป็นศูนย์ก็คือ a บวก bi ไม่ใช่ศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้า a บวก bi ไม่ใช่ศูนย์ก็ต้องมีไม่ a ไม่ b แหละที่ตัวใดตัวหนึ่งที่ ไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะถ้าเกิด a บวก bi ไม่เป็นศูนย์นะเราก็จะได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองไม่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองนะครับ พอเราได้ x เราก็ได้ y นะครับเพราะว่า ay นะครับเท่ากับ ลบ bx นะครับแต่ x ก็คือ a นะครับส่วนด้วย a กำลังสองนะครับ บวก b กำลังสองนะครับแล้วก็คูณกับลบ b นะครับเพราะฉะนั้น ay ก็เท่ากับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ถ้า สมมุติว่าถ้า a ไม่เป็นศูนย์นะครับแล้วก็ตัด a ได้ นะครับเพราะฉะนั้น y ก็คือลบ b ส่วนด้วย a กำลังสองนะครับบวก b กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสูตรนะครับของ a บวก b inverse นะครับเพราะฉะนั้น a บวก b inverse นะครับเราก็หาสูตรออกมาได้นะครับว่าคืออะไรครับ a บวก b inverse ก็จะกลายเป็น a บวก b inverse ครับ a บวก ib inverse นะครับ ก็เท่ากับ a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับแล้วก็ลบกับ b ส่วนด้วย a กำลังสองนะครับบวก b กำลังสองนะครับแล้วก็คูณกับ i นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัว ส่วนนะครับไม่เป็นศูนย์แน่นอนนะครับถ้า a บวก bi ไม่เป็นศูนย์ นะครับ a บวก bi ไม่เป็นศูนย์ <coughs> นะ โอเคนะก็ในกรณีที่เมื่อสักครู่นี้เราสมมุติว่า a ไม่เป็นศูนย์ตัดกันนะครับถ้า a เป็นศูนย์ก็เดี๋ยวก็ คำนวณได้นะครับเหมือนกันนะทีนี้สิ่งที่ น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถเชื่อมโยง จำนวนเชิงซ้อนกับเมทริกซ์ได้นะครับจำนวนเชิงซ้อน นะครับจำนวนเชิงซ้อนนั้นมีความเชื่อมโยง กับ เมทริกซ์ได้ นะครับก็คือถ้าเกิด ผมพิจารณาจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi นะครับทีนี้เอ๊ะ มันจะมาเชื่อมโยงกับเมทริกซ์อย่างไรนะครับปรากฏว่ามันสามารถเชื่อมโยงกับเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองได้นะครับโดยที่ถ้าผม มอง a บวก bi ให้เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองซึ่งเป็น a ลบ b นะครับแล้วก็ ba นะครับถ้าเรามองเป็นตัวนี้ปรากฏว่า นะครับมันเป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองถึงแม้มันเป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองซึ่งมี entry ทั้งหมดมีตำแหน่งทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับแต่ว่าตัวแปรที่เอามาใช้ไม่ใช่สี่ตัวแปรนะครับมีแค่สองตัวแปรนะครับก็คือ เส้นทแยงมุมหลักก็เป็น เอ เอ นะครับเส้นทแยงมุมรองก็เป็นลบ b กับ b ทำไมมันถึงมองเป็น เมทริกซ์ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเรามองนะครับก็คือถ้าผมเขียนเป็นตัวนี้นะผมก็ เรามีพีชคณิตของเมทริกซ์ถูกไหมครับเราก็มองมันเป็น A แล้วคูณกับ นะ เมทริกซ์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็บวกกับ B นะครับแล้วก็เป็นเมทริกซ์ศูนย์ลบหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งแล้วก็ศูนย์ นะเพราะจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็มองเป็น A บวก bi นะครับทีนี้ไอ้เมทริกซ์หนึ่ง ศู ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ identity matrix นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นหนึ่งในจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยหนึ่งกำลังสองมันได้หนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าไอ้ identity ตัวนี้กำลังสองก็ควรจะได้หนึ่งเหมือนกัน นะครับซึ่งแน่นอนก็คือมันเป็น matrix identity เพราะฉะนั้นมันยกกำลังสองก็ได้เป็น identity matrix นะครับก็คือได้ตัวเดิม นะในขณะที่ matrix ตัวนี้น่าสนใจนะครับ matrix ศูนย์ ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับถ้าเรามายกกำลังสองก็คือคูณซ้ำตัวเดิมก็คือศูนย์ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับถ้าเราเอามาคูณกันนะครับ coordinate แรกนะครับก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง นะครับตำแหน่งแรกก็เป็นลบหนึ่งนะครับถ้านักเรียนจำการคูณได้นะครับเอาหลักแล้วก็มาประกบเอาแถวมาประกบกับหลัก นะครับแล้วก็ต่อมาก็เอาศูนย์ลบหนึ่งก็เป็นศูนย์คูณลบหนึ่งแล้วก็บวกกับลบหนึ่งคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ นะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อมาก็คือเอาตำแหน่งหลักตัวนี้คูณกับแถวนี้คูณกับหลักนี้นะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งคูณศูนย์บวกศูนย์คูณหนึ่งก็ได้ศูนย์ สุดท้ายก็เอาแถวแถวนี้มาคูณกับหลักนี้นะครับก็กลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งบวกศูนย์คูณศูนย์ก็กลายเป็นลบหนึ่ง ซึ่งนี่คือเป็นลบ identity นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้า matrix ตัวนี้นะครับ พอมันยกกำลังสอง identity ตัวนี้อาจจะเรียกมันว่าเป็น I นะครับ matrix ตัวนี้อาจจะเรียกมันเป็น J นะครับก็จะเห็นว่าเอา J มายกกำลังสองมันได้ลบ identity นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ นะครับล้อกับจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi นะครับ a บวก bi นะครับเราอาจจะมองมันเป็น a คูณกับหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับ b คูณกับ i นะครับซึ่ง i มันมีสมบัติอะไรสมบัติ i ก็คือ i มายกกำลังสองแล้วได้ลบหนึ่ง ในขณะที่เรามองเป็นเมทริกซ์นะครับก็คือเรามองเป็น สเกลา a นะครับคูณกับ i i ก็คือ identity matrix หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็บวกกับ b คูณกับนะครับ เมทริกซ์ศูนย์ลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง ศูนย์นะครับซึ่งตัวนี้ ก็คือ a คูณกับ identity matrix บวกกับ b คูณกับ j นะครับซึ่ง j ตัวนี้ก็คือมีสมบัติว่า j กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้านักเรียน ลองทำการคูณนะครับถ้านักเรียนลองทำการคูณเอา a ลบ b b a นะครับซึ่งเปรียบเสมือน a บวก ib มาคูณกับ c นะครับลบ d d แล้วก็ c ก็เปรียบเสมือน c บวก id นะครับถ้าเกิดเราเอามาคูณกันนะครับก็จะได้เป็นนะครับ ac ลบ bd นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น bc บวก ad นะครับแล้วก็เอา แถวนี้คูณกับหลักนี้ครับก็จะกลายเป็นลบ ad ลบ bc นะครับแล้วก็เอา หลักนี้ แถวแถวนี้คูณกับหลักนี้ก็กลายเป็น เอ ซี ลบ บี ดี นะครับจะเห็นว่ามันก็อยู่ในฟอร์มนะครับตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นติดลบของตัวนี้นะครับลบของ เอ ดี บวก บี ซี นะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในรูปของ เอ ซี ลบ บี ดี บี ซี เอ ซี ลบ บี ดี เหมือนกันนะครับก็เหมือนเป็นส่วนจริง นะครับแล้วก็ตัวนี้ บี ซี บวก เอ ดี นะครับอันนี้ก็เป็นลบของ A เอ ดี บวก บี ซี เหมือนกัน นะครับก็จะอยู่ในฟอร์ม A นะครับ A A A นะครับแล้วก็ลบ บี บี ลบ บี บี ซึ่งอันนี้ เอ ซี ลบ บี ซี ก็คือส่วน จริงของผลคูณของ A บวก บี ไอ กับ C บวก ดี ไอ ไอ้ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นส่วนจินตภาพนะครับของ A บวก บี ไอ คูณกับ C บวก ดี ไอ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมทริกซ์นะครับก็สามารถมองเป็นจำนวนเชิงซ้อนขออภัยนะครับจำนวนเชิงซ้อนก็สามารถมองเป็นเมทริกซ์ได้นั่นเองนะครับก็จะมีความเชื่อมโยงเนื้อหาของจำนวนเชิงซ้อนกับเมทริกซ์ด้วยนะครับก็เดี๋ยว ในคราวหน้านะครับก่อนจะพูดถึง เรื่องของจำนวนเชิงซ้อนที่มีบทประยุกต์ในวิชาเรขาคณิตนะครับก็นักเรียนก็ทบทวนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทบทวนเรื่องการคูณนะครับของจำนวนเชิงซ้อนนะครับแล้วก็นิยามของอย่างเช่นนิยามของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับสามเหลี่ยมด้านเท่านั้นก็คือสามเหลี่ยมที่มีสมบัติว่าด้านทั้งสามด้านเท่ากันนะครับแล้วก็สรุปได้ด้วยว่ามุมทั้งสามมุมเท่ากันนะครับเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเราจะมาดูว่า เงื่อนไขที่จะทำให้สามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเงื่อนไขในเชิงพิชคณิตในแง่ของผลคูณของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็เราจะใช้สมบัติเนี่ยนะครับในบางครั้งในการดูว่าจุดสามจุดในระนาบสองมิตินั้นนะครับเมื่อไหร่จะเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับโดยใช้จำนวนเชิงซ้อนมาช่วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ